กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะคุณผู้ฟังในช่วงนี้ทั้งพี่เล็กซี่เฉลียวอินยิ้มแล้วก็คุณหมอหน่อยทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยรออยู่แล้วซึ่งในวันนี้นะคะทั้งสองท่านจะมีเรื่องราวอะไรที่ได้นำมาฝากพวกเรากันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา <laughs> กับการทำงาน
ครับ
ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภานะพอวันเสาร์กลับมาเจอเจอกันเชื่อว่ามีเรื่องเล่ามากมายทีเดียวให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ก็โอ้โห วันเวลาผ่านไปไวเหมือนติดปีกบิน
ค่ะ
ทุกอย่างเดินไปโอ้โหมันนั่นอันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า ภายใต้เงื่อนเวลาที่จำกัดเนี่ยเราก็ มีสิ่งที่เป็นภารกิจประจำมีภารกิจที่เข้ามาแทรกซ้อนมีภารกิจที่เสริมส่งโอ้มีหลายภารกิจ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ คิดว่าถ้าในห่วงเวลาที่มันมีอยู่และเป็นอยู่ในหน้าที่อยู่ในอำนาจอยู่ใน ภารกิจที่จะต้องทำให้ได้ก็ต้องทำนะครับรวมไปถึงงาน
ค่ะ
พี่น้องบ้างอะไรต่ออะไรบ้างเพื่อนบ้างญาติมิตรบ้าง มันก็ผสมผสานกันไปครับซึ่ง
อืม
ผมว่ามันก็จะอยู่ที่กระบวนการของการจัดการนะเนาะที่จะทำให้เรา
ค่ะ
จัดลำดับความสำคัญ เลือกเอาว่าจะเอาอะไรมาคิด อยู่ในลำดับนั้นแล้วเมื่อคิดแล้วตรงไหนเร่งตรงไหนไม่เร่ง เร่งด่วนทำทันทีเร่งด่วนยังไม่ต้องทำทันทีรอได้เอ๊ะมันมีด้วยเหรอเร่งด่วนรอได้ เร่งด่วน
<laughs> ค่ะ
อันนี้มันก็จะอยู่ที่วิธีคิดในการจัดการ
ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าเด็กๆรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยนะครับก็เก่ง มีความรู้ความสามารถแล้วก็ พร้อมๆที่จะ สามารถทำภารกิจต่างๆหลายๆเรื่องเนี่ยได้ในเวลาเดียวกันเดี๋ยวนี้ยิ่งมีสื่อด้วยมีอุปกรณ์ด้วยทางไกลด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันก็ทำให้เรา สามารถใช้คำว่าบริหาร นะครับแทนที่จะเป็นการจัดการจัดการนี่เราบางทีเราก็อาจจะจัดการได้แค่เรื่องสองเรื่องสามเรื่องแต่ถ้าพอพูดถึงบริหารปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำไปได้ทีหนึ่งหลายๆเรื่องเพราะว่าจะมีคนมาช่วยจัดการให้บ้างอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งตรงนี้
ค่ะ
มันก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องของการทำงานเป็นทีม เรื่องของการสร้างความเข้าใจแล้วก็เปิดโอกาสให้ ผู้ที่เขามีความสามารถ บางทีอาจจะไม่แพ้เราหรืออาจจะเก่งกว่าเราด้วยซ้ำไปก็ต้องยอมรับและก็ให้เขาได้ทำในศักยภาพเนี่ยครับก็ก็จะเป็นวิธีคิดที่ คนรุ่นใหม่เองไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจข้าราชการอะไรต่ออะไรก็ สามารถที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มันอยู่ในวิทยาการด้านการจัดการและการบริหารยุคใหม่ครับเลย
อืมค่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นกระบวนการทำงานนะคะที่ต้องมีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนด้วยนะคะคุณหมอคะ
ยิ่งพอพูดถึงเรื่องบูรณาการแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งต้องใช้เวลาในการ ลงรายละเอียดเข้าถึงกับคนอื่นด้วยเพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นว่าคนอื่นที่เขาทำในภารกิจเดียวกันหรือคู่ขนานกับเราหรือซ้อน
อืม
ซ้ำเสริมได้เนี่ยนะครับมันก็จะไปด้วยกันก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพขึ้น
ค่ะ
คำว่าบูเนี่ยเป็นบูจริงๆต้อง มันไม่ใช่ง่ายๆครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยผมก็ ได้ไม่เต็มปากเต็มคำว่าทำงานบูรณาการกับคนอื่นได้ทั้งหมดแต่ว่าเราก็จะอยู่ที่เราสามารถที่จะ
หนึ่ง ค่ะ
สำหรับเรื่องของการบูรณาการเนี่ยมันก็จะมีความหมายเรื่องของการที่เราจะทำงานร่วมกันกับคนอื่น ที่อยู่ในภารกิจที่อาจจะเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่เหมือนกันแต่คล้ายกัน ที่มันอาจจะเสริมกันได้เราจะเรียกว่าซ้ำเสริม
ค่ะ
ที่จะทำให้มันกลายเป็นซ้ำซ้อนเพราะซ้ำซ้อนเนี่ยเหมือนกับทำอย่างเดียวกันแต่ว่าได้ผลเท่ากัน แต่ถ้าซ้ำเสริมเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยมันได้มากกว่าหนึ่ง
อืม ค่ะ
เลยครับ
ค่ะ
และหนึ่งบวกหนึ่งโทษมันมากกว่าสอง <laughs> ไม่ใช่มากกว่าหนึ่ง
ค่ะ
นะครับหนึ่งบวกหนึ่งต้องมากกว่าสองจะเป็น สองจุดห้า เป็นสามเป็น สามจุด อันนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพของการบูรณาการกัน
อืม
แต่เราก็มักจะเจอปัญหาว่าพอบูกันไปบูกันมาหนึ่งบวกหนึ่งได้ หนึ่งจุดห้า
อืม
มันหายไป เพราะว่ากลายเป็นเรื่องที่จะต้องไปเสียเวลาเสียงบประมาณ เสีย ออกแรงต้องมาทำความเข้าใจกันอะไรต่ออะไรอันนี้จะเป็นประเด็นครับ
อืม ค่ะ
งั้นก็คงนำเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็พี่น้องแฟนคลับที่ติดตามรายการมานี้นะครับก็อยากจะให้ได้ได้ได้มีข้อคิดเห็นในเรื่องเหล่านี้เพราะผมเชื่อมั่นว่าหลายๆท่านเนี่ยก็มีความสามารถมีความเก่งกาจทีเดียวในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง ทั้งในเวลาเดียวกันได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยทำให้สิ่งที่กำลังเป็นภารกิจอยู่เนี่ยสามารถจะเดินไปได้เป็นอย่างดีครับเลย
ค่ะค่ะคราวนี้ในส่วนของการทำงานในฐานะสมาชิกวุฒิสภาในช่วงนี้ล่ะคะคุณหมอคะ
ครับก็ต้องนำเรียนว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้เนี่ยยี่สิบหกกรรมาธิการเนี่ยทำงานกันแต่ละสาขาเนี่ยก็มีภารกิจนะครับแล้วก็จะมีผลงานที่ นำออกมาเสนอในรูปแบบของการศึกษา ในคณะอนุกรรมาธิการของแต่ละกรรมาธิการเนี่ยนะครับแต่ละเรื่องลงลึกไป ถ้าจะเข้าใกล้พี่น้องประชาชนมากหน่อยก็จะเป็นเรื่องของกรรมาธิการด้านการเกษตรกรรมาธิการด้านการแรงงานกรรมาธิการด้านพาณิชย์อุตสาหกรรมและที่สำคัญที่ชุดนี้มีก็คือกรรมาธิการที่เน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยตรง นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในรายละเอียดนี้ก็จะลงลึกไปถึงระดับรากหญ้า ลงไปลึกถึงเชิงของกิจกรรมที่จะเอา อะไรนะฮะรายละเอียดของกิจกรรมเนี่ยย้อนกลับมาเพื่อกำหนดนโยบายใหม่ๆที่ทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่วนเวียนอยู่กับปัญหาซ้ำซ้ำเดิม
อืมค่ะ
นะครับ อย่างเช่นกรรมาธิการติดตามแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยก็ไปเน้นในเรื่องของแหล่งน้ำขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ หา การเสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นอะไรนะฮะ กั้นเขื่อนกั้นน้ำแกนซีเมนต์อะไรต่ออะไรซึ่งผมเองเนี่ย
อืม อืม
ได้แต่อ่านภาพรวมๆแต่ถ้าท่านผู้ฟังสนใจนะครับก็สามารถที่จะค้นหาได้จากเว็บไซต์ของวุฒิสภานะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังมีในเรื่องของเศรษฐกิจรากหญ้านะครับ
อืม
ยังมีเรื่องของอุตสาหกรรมครัวเรือนอุตสาหกรรมชุมชนหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ทางแต่ละกรรมาธิการโดยคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยท่านก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้รวมถึงพี่น้องประชาชนหรือหน่วยงานองค์กร รวมไปถึงองค์กรภาคเอกชน มาให้ข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันตรงนี้ครับเป็นประเด็น
อืม
แล้วนอกเหนือจากยี่สิบหก ยี่สิบชุดนี้เนี่ยยังมีการมาที่การติดตามเสนอแนะและการให้รัฐการปฏิรูปประเทศและการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งในสามปีที่ผ่านมาก็ถือว่าได้เดินไปได้พอสมควรนะครับ
ค่ะ
มีหลายๆประเด็นที่อยู่ในกระบวนการของการปฏิรูปอย่างเช่นวันเสาร์โทษครับวันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการประชุมร่วมของรัฐสภา
ค่ะ
ในเรื่องของพระราชบัญญัติ เกี่ยวกับเรื่องของพรบตำรวจ
ค่ะ
เป็นการปฏิรูปของระบบตำรวจใหม่หมดนะครับ
อืม
ที่กำลังเร่งที่จะให้ออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่าน่าจะสามารถคลอดออกมาใช้งานได้ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ซึ่งก็จะเป็นข่าวดี นะครับ
ค่ะ
หลายๆท่านจะพูดเหมือนกับว่าโอ้ไม่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ในหลายๆเรื่องที่ทำให้ พี่น้องข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ยมี วิธีคิดมีกระบวนการมีอะไรต่ออะไรที่จะ ก้าวไปสู่ความเป็นตำรวจยุคใหม่ให้กับประชาชนในยุคใหม่ยุค
ค่ะ
New Normal กันนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ก็เท่าที่ฟังในรายละเอียดเนื่องจากว่าผมเองก็ได้แตะแค่เหมือนงูงูปลาปลานะครับกับทางด้านกฎหมายหรืออะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นกฎหมายตำรวจด้วยก็ได้แต่ติดตามแล้วก็แน่นอนที่สุดต้องไปใช้สิทธิ์ในการลงมติ นะครับ
อืม
ก็ได้ติดตามในบางเรื่องนะครับในการที่จะทำให้ กลไกและกระบวนการของการบริหารงานตำรวจระดับชาติสามารถจะเดินไปได้โดยเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นหลักและรองลงมาก็จะต้องเพื่อความมีประโยชน์สุขของพี่น้องข้าราชการตำรวจด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการปฏิรูปตำรวจเดี๋ยวสักไม่อีกไม่กี่เดือนเราคงได้เห็นพรบปฏิรูปการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ตามมานะครับเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต้องไปติดตามในช่วงต่อๆไปของสวพบประชาชนนะคะ คุณหมอคะ
ได้ครับยินดีครับก็เลยครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังได้ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยแพรรี่จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ได้นำมาไล่เรียงให้ได้รับฟังกันต่อในช่วงเวลาของรายการแต่ว่าเรื่องราวที่นำมาฝากจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกัน